เราถือให้บ่ติ ทำแน่นๆสุดเลยครับผม ผักครับ ทิ้งยังครับ
ตึ้งไฟ
ใส่ปลาแดกอยู่วะ
บ่คนบ่ใส่
คนเนื้อบ่กินปลาแดกไปอยู่
บ่
มาครับได้สาวกำลังปิ้งเป็ด นี่ใส่อีหยังเขาเอิ้นใส่อีหยังครับ
ใส่หมูจ้ะ
ปิ้งปอกอยู่วะ
ใส่หมู
ผักก็คือ
ผักก็ซื้อ
ผักมันเป็นขี้เพี้ยแตกในปากก็คือ
โอ้เขาล้างแล้วจ้า
<laughs> ล้างแล้วจ้ะ โอ้มากล่าวว่ะ
โอ้โหสวัสดีครับ
แล้วน้องยังกับอมโอคนนี้
สวัสดีครับ ปิ้งเป็ด
ครับผม
มาขาวันนี้ครับ ทีเด็ดเลย
ต้องกรอบๆนะกินนี่กูไพ่คนพาทอดเอาอย่างเดียวกินเบิดทุกอย่างเลย
อืมดีมากเลย
ถ้าบีอยู่บนนี้ เดี๋ยวชมบรรยากาศก่อน
ดีไม่ออก
เริ่มหกแล้ว เริ่มเป็นบ้านแล้วครับผม นี่นี่แข่ง มูลค่าทีนี้เทศอาหาร ได้ตลอดเลยครับผม พริก เดี๋ยวเดี๋ยวลองครับผม โอ้คนมาโหระพาตัวนี้นี่เด้ผัก ที่เขาเจ้าออมใส่ไก่ทางเหนือเขาเอิ้นคั่วแฮมใบสนครับ แต่หน่อยคู่ให้เอาไปตอนนะครับเนี่ยตัดไปเอาเสียบไว้ขวดน้ำปลา ให้หากน้ำปรุงออก ลำไย อันนี้บ่รู้จักครับนี่ น่าจะเป็นถั่ว ถั่วยังบ่ได้จำชื่อบ่ได้ หืมหอมรุนแรงใบกะเพรา ดอกแก่ๆยังหอมพักได้ครับ เชื่ออย่านาง ระวังนะครับมีหังบิ่มหังแตนข้างในอย่างเดียวบ่ฮู้นี่ปึ้งออกมาแล้วเด้อนี่ อันนี้เคี่ยวมาหน่อย เอาไปย่องไปย่อง ใส่ป่นกบแซ่บเลยอีตูมาแล้วที่นี่หอดภาคอีสานแล้ว อันนายเป็นบักน้ำครับผม โหพริกสีเหลืองนี่มันน่ากินครับนี่ ดอกไม้ด้วยครับเคี่ยวแตงนี่เป็นจริงนะครับ แตงไทย สวัสดีครับ ผักกระเดา ต้นต้นบุกยม อย่างคนนิยมต้องปลูกบักยมไว้หน้าบ้านนี่ครับผม หกเหมือนเดิมที่ตรงนี้คุณเคยไปเล่นอยู่กับน้องทางคุณครับ ชอช้างน้ำครับผมเสียสร้าง ทีมงานเพิ่นมาทานมาก นี่ บ้านพี่มาดามหนองครับผมไปกะเพราทางนี้ ต้นเสี่ยวสมอยู่นี่ ต้องเอาต้นสมๆเนี่ยมาปลูกไว้มันยังเฮ็ดอาหารได้ครับ มันละสมอยู่ สมอยู่ครับผมนิดหน่อย ก็ยังบางที่เขาไปหาแมงครับแมงอย่างที่มันกินไปเสียวเป็นห้อยอย่างสิแสดงว่ามันกินได้ครับนี่ มีแมงกิน ถ้าต้นใดสะอาดสะอาดจังสิหาแมงบ่เห็นอิหยังเลยเหรอครับบ่อยู่ กินบ่ได้ ยอดมะกอก ต้นกอกก็มี โอ้หลายอย่างครับผม ผักกระโดนแมงกินนู้นเอาไปซอยหมดแล้ว คุณคุ้งเขาเจ้าว่าจะปลูกไว้หน้าบ้านครับ สิเก็บเงินบ่อยู่เขาเจ้าว่า โหสมปอยก็มี ครับเอาไปต้มใส่นั่นนะครับผมจังบ่คันคอ หืมหนักเลยครับสมปอย ต้มใส่อัน บุกไง คือแม่มักเอามาแกงนะครับแต่แม่มักเอาอีหลอกแต่บุกไงมันเป็นแต่ texture มันเป็นแต่แซ่บผมว่า เพิ่นบอกมาปลูกเลยอันนี้เม็ก ปนกุ้งปนกบ ก้อยก็ได้ครับ โอ้พริกเพิ่นได้ เคียงสิน่าจะเป็นมะกือครับผมเดี๋ยวหาหน่วยให้เบิ่ง โอ้ยบ่แม่นกะลัง เด้ ครับอื้อ ฟักทอง บวบก็มี บวบผสมกับอื้อเขาเอิ้น ลืมละ ซูกินี่ครับ ม่วง ไว้ซื้อก็ได้กินม่วงโอ้มีเขียดพร้อม การครับเอาหวกมาลงไว้หลาย แล้วปลูกบักถั่ว โอ้ ปลาข้าวโพด ลัดสนามเลย แต่หน่อยผู้หายหามลัดสนามหญ้าที่ตาย ต้นกระเจี๊ยบบนนี้ครับนี่กระเจี๊ยบด้วยไหม โอ้โหโหบเลย กระเจี๊ยบ แค ข่า กล้วย อันนั้นคนสวยพี่พีท
สวัสดีค่ะ
<laughs> ผู้ได้ดูแลนี่พี่พีทนี่
อันแม่บ้านเจ
โอ้
เป็ดมาแตะไซมาแตะเหิง
มาแต่ สองมือแล้วเขาจะได้พักครับ
บ่ โอเค
มีไดด้วย มะเขือแก้คือเอามันถิ่มแต่นะมะเขือแก้ไหมมากระทกโลกตัวนี้ ยอดกระทกโลกครับกินได้นะครับ พี่ไปเรื่อย ข้างหลังนี่น่าจะปลูกได้กินหลายเที่ยแล้วครับมันก็เลยแบบเริ่มตายเกิดใหม่แล้ว ผักขี้เหล็ก แกงได้ได้ต้นซ้ำนี่ครับนี่ได้หลายให้ได้นี่ ยอดสีม่วงว่า โอ้โห บานไฟก็มี นี่ครับพวกขิง อันนี้ต้นอีหยังพี่เพชรนี่บ่ฮู้จักเลยครับ
นะ
นี่ครับ
อันนั้นเพิ่นเอามาจากเชียงใหม่ไม่รู้ต้นอะไร
นะครับ นี่แหละที่ผมบ่ฮู้จักครับ ฉันกินได้เบิดน่ะ
กินได้เบิด
อืมมัน มันคืออั่น มันบ่รู้ว่ะ <laughs> กินจนสิเบิดแล้ว แซ่บ คือยอด ยอดบักถั่วอิหยังจักอย่างเนี่ยครับ นี่ใบเตย เมาแล้วมันเหี่ยวนะครับนี่กำลังงาม อืมใบเตยไหม พี่ตูนด้วย อ่าโอ้ทำไมตาเต้าก็มี ไม่มีขนครับผมไม่ไล่ กินเขาบ่กินเลยถึงแข็งครับเขานี่มือปอกนี่จั่วจั่วออกหมดเลยข้าวเดียว แต่บ้านเฮานี่โน่นหนึ่งครับทำไมไล่ แว่นก็มี
แม่นผักแวน
นะขึ้นของครับผม
ผักแวนกินกับแกงหน่อไม้ค่ะอร่อย
โอ้ยอดอีหยังครับเนี่ย แค่ปลา ที่ผักเกษตร แก่แล้วถ้ากินหน่วยใหญ่มันครับผม มันแก่เกินยำได้ละถ้ากินแบบใหญ่มันเลย แต่มื้อนี้ลาบเป็ด มันจะมีอ่อนๆอยู่ครับเนี่ย โอ้ เรียบร้อย ทอดใบอิหยังแล้วจั่งซั้น เนี่ยพอดีเลยอันนี้ อ่อนๆโอ้ทอดเซียนดีเข้าไปในครัวบ่ทันเลยครับเมื่อกี้นี่ น้องเขาทอดแบบไฟแรงๆแต่ว่ามันดังแรงเลยตุ้มเอาเทียม กายก่อน
ไอ้หลอดมาไปนะมา
โอ้
อืม
ของแท้ตัวนี้
ไอ้หลอดมาไป
นี่ครับใส่น้องตัวไปเก็บพริกควานไหน
สูตรหนังกรอบที่หัวหน้า
สูตรต้องกรอบป่ะ
แม่นเด็กหนังกรอบ
กรอบบ่หาทอดจนหนังกรอบนะครับ สูตรลาบเป็ดหนังเป็ดกรอบ โดยเชฟ
ชิปเต้ครับ
เต้ย เออบักนาวนะสดมาก แซ่บได้จังครับ โอ้สะอาดมากเลย เบิ่งผักมาที่นี่โอ้โห มาคาอ่อนเนี่ยเนาะครับแต่หวานหอมมากเลยนี่ ผักแว่นก็ไปตะกินมากอ่อน ผักเมฆด้วยที่ผมไปทายนะครับผม น้องไม่ไร แจกเป็นนอเลย
ซิมดู
เฮ้ย ซิมรสเขาเทศแล้วก็ไปกินเลย สม เค็ม ไม่ต้องกินโอ้
แบบ แบบ
เจ้าโอเคครับกินเลยครับ
อืมกูเราใส่หมากนี่พร้อม
เป็นไง เอาใส่
กูย่างกินนิดเดียวอ่ะ
สุดท้าย หอมเลย
ออกเปรี้ยวๆยิ้มๆน้องไม่แซ่บ
นี่ มีการฟังว่าเขามักรสใดผมเด้ ขอคั่วมาทานนะครับเอากันว่า เอาสมที่สุดเลยที่เคยเห็นเนี่ย
เปรี้ยวๆมาก
หยอกหยอกหยอก
เปรี้ยวๆเนาะ
ตามสุดน้องมากแล้วแต่เบิ้งสีแล้วโอ้โห เซียน เผ็ดอยู่แบบ
ก็ใส่หมักแควนพร้อมไหม
เอาไปการมาที่นี่
กินหมักแควนไหม
เราก็กินข้าวสารนะครับโอ้ ข้าวเหนียวอยู่ตัวนี้
ลาบเป็ดครับ
นี่
แตงตักต้มไปไป ทุกคนตักไป
อืม
เฮ้ยรสดีพร้อมนี่ครับนะ ถอดใส่พลังน้ำมันแบบขวัญเทพ เขียวเหมือนเดิม
อืม พี่หนึ่งครับ
เฮ้ย
ครับ
พี่เดพี่คือเอานี่
อืม ลูกโดดป่ะ
เออ ตักเอาตักเอาโลกเป็นยัง เออฟังเสียงล่ะ
อืม
แต่ย่านนี่รีวะมีคนไปเก็บมา เอารอซิมกันครับอันนี้เจ๊เจ๊สามาฝากบ่นี้
แม่ครับ
เจ๊คืนเปาะหมอแซ่บด้วย
ของเกียร์แซ่บมากเลยกรอบมาก
ส่วนคนดังเจ๊สา ทักทายกล้องนะครับ
สวัสดีค่ะ
มันบ่ใหม่หรือบอกว่านั่งรับหรือบอกครับเนี่ย
ว้านั่งรับจะได้ยัง
อ๋อครับผม
เกรดเอได้เนี่ยปิ้ง
ของแท้ของแท้
ระดับเด่นไหม
ไหนมะขามอ่อนอยู่นี่ความตัวนี้ คือลองใส่กระเจี๊ยบบึงมาใส่สมปอยหมู่นั่นนะ นี่หัวเสี่ยวเขาเบิดเลยมาขอเอานี่ได้เลยตัวนี้
อืม
อะไรงูสิงนี่
นัวมาก
โ
อื
เอานี่พัก
ห
มห่วยพักนี่เปียวสวนเลยวันนี้
วง
แมน
ของแท้ให้ดี
นานหนึ่งครับ
พี่ใหญ่มากนะครับพี่สั้นครับผมเสียงกันนะพี่ ทักทายท่านผู้ชมกันนะยังในซุมื้อนี้นะตาดีบ่ครับ
ครับสวัสดีครับ สบายดีครับ แต่ว่าก็เมื่อยจักหน่อยเพราะว่ามื้อนี้เป็นคนมันมาก ใส่ขอด พริกหน่วย
ไส้ขอด จากแล้วผมว่าเส้นอยู่พ่อมา
แม่นพริกหน่วย
พูดไหม
ตามโดยพริกมวยครับ
ความลาบเป็ดบ่ได้พักกันกันเก่าอยู่
เติมผักแวนร่มกันนะครับผม
สามหมู่บ้าน ถือให้บ่ที่
โอ้โหของท่าน
อื้อหือ
มีข้ามไม่ด้วยไอ้นุ่มเมื่อกี้ไทยประท่านบ่ ฮะ
เอาอีกด้วยดิเอาอีกด้วยดิ
เดี๋ยวกูทำได้ครับเดี๋ยวกูน้ำ
เอาอีกข้ามหน่อยไปเมื่อกี้ไทยประท่าน
ขอแข็งนะครับ เดี๋ยวบอกครับมันแข็งนะครับ
กลับมาครับผม อืมกลับมากเลย กระเป๋า ลืมสาวครับนึง
เสียเซลซี่น้องเท่าใดบ่เพียงดีสุดนี่
อันนี้ประมูลมือสอง
มือสอง
แพงอืม
อืมแก่เพชรครับอาทิตย์นี้
วันพันจบพันเนี่ย
บ่รู้ว่าจบเท่าใด
ต้มแซ่บอีหลี ขามอ่อน
ของญี่ปุ่นของแท้อยู่ มือสอง
คำปุ่มปุ่ม อื้อหือ น้องสาใจอีกหน่อย เครื่องแนะนำ ความแน่นๆสุดเลยครับผม ผักครับ อื้อหือ มันเสียมือลม มันแซ่บมากครับผมสะใจมาก อืมวางแผนดีเตรียมพักไว้
ต้มคือบ่นี่วะ เผ็ดว่าพริกแห้งอุ้ย บ่กล้ากินออกมา
ในสองคำ เอา
อื
อื
ม
มชูรส <laughs> เก็บเก็บรายละเอียดก่อน จะมาผมฝีมือดู บางอย่างใช้ชูรสบ่แซ่บเลยมันมีขั้นตอน วิธีการ
อันนี้คือเสียบ
ความสามารถ
คือเสียบโปงเว้นบ่ มันอยู่หลังให้เบิด
แต่ผักอันนี้แซ่บต้องตบมันเนี่ยครับตบมันก่อน ให้น้ำยามันออกมาให้หลาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ไหนลองมันก่อน
ใจเย็นน้องใจเย็น บ้า
เอาให้เลยแล้ว
เขาอยากให้เสียบตรงๆมันก้อนหน่อยเลย
ตบมันก่อนหน่อยได้อันนี้ เอาผักอันนี้มาลองกันนะ แซ่บดีครับผม
ข้างนอกก็เสียบวะเนาะ
เห็นน้องเขาใส่อยู่ครับฟ้าเครื่องปรุงละพอดีเลยฝาหนึ่ง ฝานุ่มพุกบแดกสมัยเก่าโบราณนะครับ หนังกรอบ กรอบเออ
อันนี้ไปทิ้งขยะให้ได้เลย จับของให้ได้
คุยก่อนเอาเลย
มาผมลองเข้าไป แซ่บด้วยกัน เราไปคือนังกรอบกรอบมาก
อืม
ก็เลยกินเป็นครับ
อืม
เอินกินบ่เป็นกินหลายเกิน
เนาะจับอ่ะ
มันคืออย่างครับ
เดี๋ยว
น้องขอปลาคือผักมันอิ่มเลย
อันกินน้ำยาเบิ่งคลิปไปโน่ไรนะ
นี่พักเอียงวัน
ลองน้ำ
ใช่ไหม
ต้มน้ำใส่ได้แซ่บเลยครับกินนะไม่ทราบอยู่บน
เดี๋ยว อืม
ใส่นิดนึงครับ
หนังเอาแล้วว่ะ มา
พักเอียงวะ
หนังกรอบ
อยู่ไม่ลวกเลยแล้ว
ให้เบิ่งหนังก่อน
โอ้ยลูกขึ้นนี่
หนังไก่ดำ นั่นได้กิน นั่นได้กินเกิน
โอ้อืม
แรงถือว่าหามเรื่องนี่
เสียดายเอาอีก
พอดีอื่นพักพอดีครับ
อยากไปกรอบๆแบบโจ้กรอบเลยวะ
อร่อยมาก มันผักแล้ว ตัวผมร้องคาแล้วเมื่อกี้ร้องอีกคำผักน้ำใบโซ่ ไม่ทิ้งอะไรเลย
ครับครับ สวัสดีพี่นู
ไม่ทิ้งเลย
สวัสดีค่ะพี่นูกับพี่มัด
อาทิตย์
แซ่บตัวบ่แซ่บสิกินบ่
ลาบเป็ดกับข้าวเจ้าเอานอนครับ
อืม มีเว้า
สายย่ายังเหรอครับ
เดาฟ้า
ต่ำแซ่บครับจนดอกฟ้า
อืม อยู่คนเดียวไง
อ๋อ
ถึงจะเดาฟ้า
มักผู้หญิงเหรอครับ
บ่ มักเป็นตัวของตัวเอง
อ๋อ
อืม
ยอด
ว่าแตะก้อนบ่ ไปนำกันเลย
เก่งทั้งใดก่อสร้างปลูกผักปลูก
ได้บ่ทุกอย่าง
เก่งไปทุกอย่างนะครับเนาะ
อืม อืมแซ่บครับ
โอเค อยากให้พี่เพิ่นเลี้ยวเพิ่นขึ้นไปจักหน่อย
เออคลิปเดียวคลิปเดียว
ชื่อหยัง
กัดตำเด้าฟ้ายะสากาฬสินธุ์เขาคลิปเดียว
บอกชัดๆ
ตำเด้าฟ้ายะสากาฬสินธุ์คือ